คนที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่พวกเรา ตอนนี้ไปสยบกับเขาหมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมคนเดียว วันไหนที่ไม่มีนายแพทย์วรงค์ผมเชื่อประเทศเราลำบากครับพี่น้อง ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาใช่ไหมครับ ตั้งแต่ 2475 มาถึงปัจจุบันเนี่ย ผมอยากให้พี่น้องศึกษาดูให้ดีว่ามีนักการเมืองคนไหนบ้าง ที่ตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันจนทำให้นายกรัฐมนตรีต้องจำคุก แต่หนีคุกไปต่างประเทศทำให้อธิบดีหรือรัฐมนตรีติดคุกนายทุนสามานติดคุก มีใครบ้างครับพี่น้อง ไม่มีเลยครับ มีแต่คุณหมอวรงค์คนเดียวที่ทำได้พี่น้องใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สิ่งที่คุณหมอกระทำสิ่งที่ไทยภักดียืนหยัดสู้อยู่ มันเป็นของแสลงของนักการเมืองเลวนายทุนสามานมันเลยโหมถาโถมกันมาที่จะถล่มไทยภักดี เราอาจจะดูมองเล็ก แต่เราไม่เล็กครับพี่น้องใจเราใหญ่มาก และเราไม่เคยเกรงกลัวต่อสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นที่เขากระทำกับพวกเราครับพี่น้อง ไม่กลัวจริงๆบ้านเมืองยังมีกฎหมายยังมีความยุติธรรม เราเอากฎหมายสู้กับคนชั่วคนเลวพวกนี้พี่น้อง ผมเชื่อว่าชนะแน่นอน เพราะความจริงมันมีหนึ่งเดียวจริงๆพี่น้อง